สวัสดีครับพบกับเฮียปิง Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้พบกับเชฟปิงครับ EP พิเศษครับ วันนี้ผมมาที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ มาที่งาน SX Food Festival นะครับ ก็คือเป็นงานเทศกาลอาหารนะครับ ที่มามีกว่า 100 บูธครับ เป็นเชฟที่มาเนี่ยเป็นเชฟกระทะเหล็กกับ masterchef โอ้โห สุดยอดมากวันนี้ครับ ผมจะพาไปดูบรรยากาศภายในงานครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็วันนี้อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ได้พยายามถ่ายให้ได้เยอะๆครับสำหรับงานนี้ก็จะมีวันที่ 26 กันยายนถึง 2 ตุลาคมนะครับ ก็ใครที่มาไม่ทันไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววันนี้เราดูภาพจาก HerePing Channel กันครับ เดี๋ยวเราไปดูชมกันเลยครับผม
ครับบรรยากาศด้านในครับก็นี่ครับมีป้ายชื่องานครับมีต้นไม้ใหญ่ครับ เดินมาข้างในครับนี่จะเห็นเป็นโต๊ะนะครับก็คือสไตล์ก็คือเราจะซื้ออาหารมาครับแล้วก็มากินที่โต๊ะนี้นะครับ นี่ครับก็จะมีดนตรีเล่นนะครับเป็นกิจกรรม และนี่ก็เป็นแผนที่ครับผมโอ้โหร้านใหญ่กว้างใหญ่มากนะครับ
ครับก็สังเกตว่าที่เนี่ยมันกว้างมากครับจริงๆเขาแบ่งเป็นโซนอาหารนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบโซนจีนไชน่าโซนไทยอยู่ฝั่งนี้ จริงๆเจแปนก็อยู่ฝั่งนี้หมดเลยครับ ส่วนโซนนี้เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูครับน่าเป็นแบบ มีอะไรบ้างครับ ก็เป็นอาหารจากทั่วโลกนะครับ โซนฝั่งนี้นะครับ ที่เราเดินมาถึงเนี่ยก็คือจะเป็นโซนแบบอาหารฝรั่งครับ อาหารตะวันตก ดูการตกแต่งเขานะครับ นี่ก็ สไตล์ตะวันตกนะครับ นี่เดินมาทางนี้ครับ ซุ้มสวยมากครับทุกคน เดี๋ยวเราพาไปดูชมซุ้มของตะวันตกกันครับ
นอกจากร้านอาหารที่เป็นซุ้มที่สวยงามแล้วนะครับเขาก็จะมี เรียกว่าเป็นจุด ต่างๆนะครับอย่างเช่นทางอาหารตะวันตกนี้ก็จะเป็นแบบมีให้ที่ให้ถ่ายรูปครับมีเหมือนกับแลนด์มาร์คให้ถ่ายรูปด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพิซซ่าของเชฟถนอมนะครับ พิซซ่าทรัฟเฟิลนะครับ
ที่นี่ครับก็มีร้านหนึ่งที่ครับที่ไม่ค่อยเห็นที่ไหนมาเปิดบูธด้วยนะครับ นี่ครับ ร้านนี้ครับ นี้เราก็เข้าสู่โซนอาหาร ตะวันออกแล้วไปญี่ปุ่นนะครับอันนี้เดี๋ยวเรา กินอาหารเกาหลีกับญี่ปุ่นก่อน
รอสักครู่นะคะ
อาหารอย่างแรกครับที่เรามากินที่นี่ก็คือต๊อกบกกีครับ ต๊อกบกกีกับโอเด้งนะครับแล้วก็ ราดด้วยซอสเกาหลี รสชาติอร่อยนะครับรสชาติดีเลยทีเดียว
ตอนนี้ก็ดูน่าจะเป็นโซนของอาหารญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าร้านตกแต่งเป็นอาหารญี่ปุ่นหมดเลย
มาโซนญี่ปุ่นก็ขาดไม่ได้ครับทาโกยากิครับ โอ้โหต้องลองกันหน่อยนะครับของโปรดครับ โอ้โหลูกที่นี่เขาทาโกยากิเขาทำแบบร้อนๆเลยนะครับ ลูกเบอเริ่มเลยครับ
อาหารชิ้นที่ เมนูที่สองครับ ก็คือทาโกยากิ น่ากินมากลูกเบ้อเริ่มเลย ดูว่ารสชาติจะต่างจากทาโกยากิทั่วไปไหม โหดูดิ
นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ตอนนี้กำลังฮิตมากครับเป็นเซมเบ้ครับเป็นขนมเซมเบ้ขนมญี่ปุ่นนะครับเป็นแผ่นแบนๆอย่างเงี้ยครับ เหมือนใส่ปลาหมึกใส่เนื้อสัตว์เข้าไปแล้วก็เป็นแผ่นแบนๆครับ
อันนี้เดี๋ยวเราจะมากินยำร้านของเชฟจำลองครับ MasterChef ก็ผมรสจัดไหม ไม่จัดครับ ไม่เผ็ดมาก
โอ้เชฟก็ลงมือทำเองเลยนะครับ ทำตามใจลูกค้าครับ
เมนูต่อไปครับเป็นเมนูยำของเชฟจำลองนะครับ ชิมกันครับ
เมนูนี้ครับต้องเรียกว่ารสชาติแบบอร่อยมากครับ กลมกล่อมรสจัดหมดเลยครับผมชอบทานไม่เผ็ดหน่อยนะครับ ไม่เผ็ดแบบเชฟตกใจเลยนะว่าทำไมใส่พริกแค่นี้ครับเป็นเมนูที่เขาใช้วัตถุดิบค่อนข้างสดนะครับหอยนางรมนี่อร่อยมากเลยในยามนี้นะครับ นี่ก็เป็นขนมบ้าบินเจ้าดังครับโอ้โหคนต่อแถวยาวมากครับ อันนี้ก็เป็นโซนของเชฟต่างๆครับก็จะมีหลายเชฟครับที่ปิดแล้วก็มีของหมดก่อนครับเพราะว่าเรามากันตอนเย็นๆแล้วครับเชฟไก่ครับ อันนี้เชฟอาร์ครับ
โอ้ แต่งสวยงามครับ นี่ครับโซนนี้น่าจะเป็นโซนของอาหารจีนนะครับ ดูครับโอ้โหแต่งสวยงามมาก มาใครมาก็มาถ่ายรูปได้นะครับ ดูแพนไปดูตรงอาหารครับ
ส่วนของอาหารจีนครับโอ้โหก็ตกแต่งสวยงามครับตามสไตล์ครับนี่เชฟเป่าเป้ครับ masterchef ส่วนนี้ครับข้างๆกันนะครับก็เป็นอาหารจีนเหมือนกันครับ เชฟเควสครับ ส่วนร้านนี้เป็นของเชฟป้อมครับนี่เชฟกระทะเหล็กประเทศไทยเลยนะครับแหมมีโลโก้ไม่ใช่ร้านบะหมี่โหน่งนะ นี่โซนจีนโอ้โหโคมไฟสวยงามครับตกแต่ง เราเจอทีเด็ดครับ เล็งแล้วเมื่อกี้คนต่อเยอะ ขนมจีบต้มเฮียเสกนะครับ
ปัญหาของตอนนี้ครับก็คือเราหาที่นั่งยากมากครับ นี่เราก็ได้ขนมจีบกับลูกชิ้นปลาของอาหารจีนมาแล้วครับเดี๋ยวเราหาที่นั่ง
ลูกชิ้นปลาเขาก็ไม่ค่อยคาวนะครับ แต่ว่าอันนี้ขอตินิดนึงก็คือเขา ยังอุ่นแบบเย็นยังเย็นอยู่ครับไม่ร้อนมากเท่าไหร่ แต่ตัวขนมจีบนี่เขาแบบ นุ่มอร่อยเลยครับ
หลังจากที่เรากินเสร็จนะครับ ที่นี่ก็จะมีที่ให้เราต้องเดินไปทิ้งเองนะครับ แล้วก็จะมีที่ให้แบบแยกขยะนะครับ เดี๋ยวเรา ไม่ใช่โฟมนะ ตอนนี้ก็จะเวลากินเสร็จเราก็ต้องมาแยกขยะที่นี่ครับ เพื่อเป็นนิสัยที่ดีนะครับผม
ภายในงานนะครับก็มีกิจกรรมบนเวทีนะครับอันนี้ก็คือเป็น masterchef ครับมาทำอาหาร ให้ดูกันแบบในรายการเลยครับมาให้ดูกันสดๆกันไปเลยครับ
มีไหมฮะ ใครอยากทานยกมือไว้ครับ แล้วก็เต็มแบงค์ร้อยคนละใบไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับอันนี้มิจฉาชีพกันแล้ว หมูยอ
นี่ครับเรียกว่ามาให้ความรู้มาให้วิธีการทำอาหารด้วยนะครับ
จริงๆแล้วที่พี่เวส
เหมือนมาทำอาหารโชว์ครับ
เมนูนี้ที่พี่เวสขายที่ในโซนของบูธนะคะ ก็จะมีส่วนของข้าวเหนียวทรงเครื่องนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเอามาม้วนเป็นสั้นขวัญได้เหมือนกันเพราะว่าอันนั้นก็จะเป็นข้าวเหนียวเหมือนกันค่ะใช่
กับ ครับ ได้เหมือนกัน ครับ อันนั้นต้องยัดไส้อีกไหมฮะ
ไม่ต้องแล้วค่ะใช่เพราะว่าทรงเครื่องแล้วค่ะใช่แต่อันนี้ก็จะเป็นอารมณ์แบบว่า
เพราะเขาทรงเครื่องอยู่แล้วเนาะ อ๋อ
แยกเครื่องออกมาค่ะใช่ค่ะ
ครับ เปลี่ยนวิธีการจัดเสิร์ฟ
ใช่
เรากลับมาที่โซนญี่ปุ่นกันครับ เพราะว่าโซนญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนจะอาหารจะเยอะสุดและร้านจะเยอะสุดแล้วนะครับ แล้วก็ตกแต่งสวยงาม
เดี๋ยวเราปิดท้ายที่เหล้าบ๊วยญี่ปุ่นครับในโซนของญี่ปุ่นนะ หอมหอมอยู่นะหอมบ๊วยอร่อย
นี่ครับ เราก็มาหยุดกันที่ขนมครับ เรากินของคาวไปแล้วมากินขนมครับ เป็นโมจิย่างครับ
เมื่อกี้เรากินของคาวมาเยอะแล้วเรามาตบของหวานญี่ปุ่นนะครับอันนี้ก็เหล้าบ๊วยเมื่อกี้ที่เราซื้อมาครับกับอันนี้เป็นโมจิย่างนะผมก็ไม่เคยลองนะเดี๋ยวจะมาลองกินดูครับ หอมหอมคาราเมลมากแล้วก็แบบมันนุ่มนุ่มนุ่มหนึบๆนะ ไม่เมาหรือเปล่าไม่รู้นะกินเหล้าบ๊วยเนี่ย ครับก็นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศภายในงานครับเราอาจจะไม่ได้กินให้ดูเยอะหลายอย่างครับทุกร้านนะครับเพราะว่า เรามานี่ค่อนข้างเย็นแล้วบางร้านก็ปิดแล้วด้วยนะครับก็ แต่เราก็กินเยอะพอสมควรผมอิ่มมากเลยนะครับทุกคนแล้วก็ตบท้ายด้วยเหล้าบ๊วยนะครับผม ก็ วันนี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับได้มากินอาหารของเชฟ masterchef เชฟกระทะเหล็กหลายท่านนะครับข้างในนะครับมีอีกร้านที่ผมไม่ได้กินนะครับถ้าใครสนใจมาก็มากันได้ครับหมดวันที่2ตุลาคมนี้นะครับผม แนะนำให้มา ช่วงบ่ายๆนะครับเพราะเขาเปิด 10 โมงครับถึง 2 ทุ่มถ้ามาช่วงเย็นๆเนี่ยมันจะมีร้านที่หมดแล้วครับอย่างวันนี้มีหมดหลายร้านนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ